ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้พบกับนัทเกมเมอร์ทีวีนะฮะ วันนี้นะผมก็จะมา Survivor ในเกม Minecraft สวัสดีครับมานะ ชื่อเซิร์ฟเวอร์ต้องตั้งชื่อว่านัททีวี โอเคฮะ ง่ายๆได้ใจความโอเค เราจะไปบุกกันเลยนะฮะ นั่นไง ขอไปแก้อะไรนิดหน่อย เราจะไม่ง้ออะไรทั้งสิ้นนะฮะ เราจะเล่นของธรรมดานะฮะ จะ อือหือ นี่มันป่าอะไรนี่ ปลาย เงียบ ถ้าถามผมว่าทำไมไม่ แคสเกมในคอมนะฮะ บอกเลยฮะ คอมติดไวรัสเลย โหลด ที่ เออ ที่ ที่ ที่ถ่ายไม่ได้นะฮะ ต้องเสียดาย ถ้าจะถามว่าเพื่อนผมที่ทำ ที่ทำวิดีโอนะฮะ แล้วเป็นเพื่อนสนิทผมนะฮะ ก็มีอยู่นะฮะ ไม่ได้ไม่มี ก็คือไนท์ลาสเกมเมอร์นะฮะ ทีวีด้วย หรือเกมเมอร์เฉยๆ แล้วก็ กล้อง ที พี อาร์ นะฮะ แล้วก็โฟกทีวีนะฮะ โฟกเกมเมอร์ โฟกเกมเมอร์นะฮะ แล้วก็ ภูมินะฮะ ภูมิ ภูมิหนึ่งอะไรแหละ เดี๋ยวผม ไปดูมาให้นะฮะ เคสักแปดอัน มาครับ ขวานก่อน สิ่งสำคัญและล้ำค่า แค่นี้ก่อน แงบแงบแงบ ไปละ ขุด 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 ลุงเดี๋ยวว่าต้องขุด แป๊บหนึ่งนะ ทำไมเราไม่เอา pickaxe มา เงียบ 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 งับ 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 เป็น อืม อือหือ แล้วก็มาเจอดินใหม่ แล้วก็จะมาเจอตะกั่ว เพื่อ แล้วขุดมาเพื่ออะไรเนี่ย ยังไงเริ่ม โอ้โห เอาไว้สร้างไฟแช็กเลยนะนี่ อาจารย์ โอ้โห ของดี ทำพิกแอคหินก่อน อือหือ ไม่มีที่ให้วางใช่ไหมเนี่ย โอเค ขุดเหล็ก โอ้ โอ้ โอ้โห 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 แต่ไอเฮดต้องการสโตนมากกว่านี้ เก็บแบบรัวๆ อีกเรื่องหนึ่งก็คือนะฮะ ผมไม่มี ไม่มี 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 เออ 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 ไม่มี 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 ไม่มีถ่านนะฮะ ถ้ามีถ่านนี่ก็จะมาย่างเป็นเตาผิงนะฮะ พอเป็นเตาผิงแล้วก็มากินนะฮะ พอมากินกินเหล็กได้ด้วยนะฮะ อืม กว่าจะลง จะ อ่า ลบไปเลย ไม่ต้องทำอะไรมากนะฮะ เราเป็นผู้ดีนะฮะ เราจะปลูกผักสวนครัวไว้นะฮะ เพื่อเวลามันเกิดพอดีนะฮะ แล้วคน แล้วเราเดินมาพอดีนะฮะ มันจะได้ทับตัวเรานะฮะ อืม นี่คือแผนที่ไม่ชั่วร้าย หินผมมีกี่อันแล้วเนี่ย อืม สามสิบเจ็ด อืม ประมาณสิบนาทีแล้วผมก็จะเลิกนะฮะ มันก็คือ crafting table ฮะแป๊บนึงนะฮะ อ๋อ ก็สีมันแปลกๆ ตกใจเลยฮะ โชคดีนะไม่หงายหลัง โอ เค เตาผิง อืม ก่อนที่จะ ทิ้งอะไรเราก็ต้องใช้ นี้ก่อน ไม้ก็เผาไม้นะฮะ พอได้โคแล้วก็เอาเอาโคมาเผานะฮะ เงียบ เงียบ โอเค แล้วก็จะได้ถ่านแบบเต็มตัวนะฮะ แล้วก็ ตอนนี้นะฮะ ผมก็สร้าง ดินนะฮะ กับตะกั่ว นะฮะ เป็นที่แบบเป็นที่ดูดาวนะฮะ ไม่ใช่ที่ดูดาวนะฮะ เอาจริง เป็นที่เอาไว้ส่องนะฮะ ว่าที่ที่เราอยู่ เราอยู่ตรงนี้นะฮะ เจอไม้ ของฟรีต้องรีบตัด โอเค ได้มาอันหนึ่งก็ยังดี โอเค ได้ต้องห้าอัน พอได้ละ หายไปในพริบตา สามก้อน เราเอาอันนี้ไป มาขุดเหมืองต่อนะฮะ ก็ เออเราไม่อยากไปอยู่กับใกล้ตะกั่วพวกนี้นะฮะ ใช้นี้ไปให้หมดก่อนนะฮะ เราประหยัดคุ้มค่านะฮะ อืม เอาสติ๊กมาก่อน โอเค ได้มาสี่อันนึง หาของเพิ่มนะฮะ ขุดลงเหมืองไปเรื่อยๆก็น่าจะเจอฐานนะฮะ เดี๋ยวฮะ